สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำความรู้จักกับหุ่นที่ผมชอบมากที่สุดในจักรวาลกันดั้มเลยก็ว่าได้นั่นก็คือ Destiny Gundam นั่นเองครับผม ซึ่งอันที่จริงหุ่นที่ผมชอบมันก็คือ Destiny Gundam นะ แต่ว่าใน Seed Freedom นี่มันได้มีอัปเกรดเป็น Destiny Gundam Spec ทู ขึ้นมานะครับผม ผมก็เลยแบบโอเคเลย ในเมื่อหุ่นที่ผมชอบได้รับการอัปเกรดก็ต้องมาพูดถึงกันดีกว่า โดย Destiny Gundam Spec ทู นะครับผมเป็น Mobile Suit ระดับตำนานที่รับการอัปเกรดใหม่ให้มันเหนือชั้นกว่าเดิม โดยหลังจากสงครามครั้งใหญ่ใน Battle of Messiah ใน Gundam Seed Destiny ที่เกิดขึ้นในปี Cosmic Era ที่ เจ็ดสิบสี่ เดิมทีแล้วหุ่น Destiny Gundam นั้นผมมันนั้นควรที่จะปลดระวางไปแล้วนั่นเอง แต่ว่าในปี Cosmic Era ที่ เจ็ดสิบห้า นะผมมันก็ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาให้กลายเป็น Destiny Gundam Spec ทู ที่ตอนนี้มันได้มาพร้อมกับอุปกรณ์พิเศษขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่า Phantom of Zeus ที่ออกแบบมาเพื่อที่จะทำลายฐานที่มั่นของศัตรูโดยเฉพาะ โดยนักบินของ Destiny Gundam ของผมก็ยังคงเป็นนักบินคนเดิมอย่างชินอาสึกะนั่นเอง อดีตนักรบแห่งซาฟซึ่งตอนนี้เขานั้นได้ทำหน้าที่อยู่ในองค์กรเฝ้าระวังเพื่อสันติภาพโลกอย่างทางคอมพาส โดยทางชินอาสึกะนั้นได้รับภารกิจ โดยการที่เขานั้นจะใช้ Destiny Gundam ที่รับการปรับปรุงขึ้นมาใหม่นี้ในการต่อสู้กับทาง Black Knight หุ่นรบของศัตรูสุดแกร่งนั่นเอง โดย Destiny Gundam เวอร์ชันใหม่นี้ครับผมได้รับการเสริมกำลังมาอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเกราะ วี พี เอส Armor ที่จะเปลี่ยนสีนะครับผมให้กลายเป็นโทนสีเข้ม และมีพลังงานเพิ่มมากขึ้น อนุภาค ดู พี Particle มันนั้นเป็นอนุภาคพิเศษที่จะช่วยให้ Destiny Gundam นั้นสามารถสร้างร่างแยกเงาได้ และรวมไปถึงห้องคนขับนั้นผมที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ให้เป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนทางด้านของอาวุธของ Destiny เองครับผมก็ได้รับการอัปเกรดมาอย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน อย่างแรกเลยก็คือดาบอลันได Beam Sword ดาบแสงพลังสูงที่ออกแบบมาสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด Double Blade Beam Boomerang อาวุธที่สามารถใช้ได้ทั้งเป็นบูมเมอแรงและเป็นดาบแสง Prime Beam Cannon มันน่าจะเป็นปืนแสงที่ติดตั้งอยู่ที่ฝ่ามือ สามารถสร้างความเสียหายรุนแรงในระยะประชิด และยังรวมไปถึงปืนแสงขนาดยาวอานุภาพสูงอีกด้วย ต่อมาเราจะมาดูข้อมูลพื้นฐานของ Destiny Gundam Spec ทู กันบ้าง Destiny Gundam Spec ทู นั้นมีความสูงอยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์แปด เมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบเก้าจุดสี่สี่ ตัน ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนไปนะผมจาก Spec หนึ่งนะก็คือสีของเกราะ วี พี เอส Armor นั่นเอง มันน่าจะเป็นสีโทนมืดลง ซึ่งสีที่มืดลงนี้มันก็จะเชื่อมโยงกับทาง Legend Gundam ที่ก็มีความมืดลงเช่นเดียวกัน และรวมไปถึงเขานะครับผมของทาง Destiny Gundam ก็เปลี่ยนจากสีเหลืองกลายเป็นสีขาว และอย่างสุดท้ายก็คือ Phantom of Zeus อุปกรณ์เสริมขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยปืน Electron Positron Cannon สามารถทำลายฐานที่มั่นของศัตรูด้วยการยิงเพียงนัดเดียว โดยใน Gundam Seed Freedom นะครับผมทาง Destiny นั้นได้รับมอบหมายให้เผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจอย่างทาง Black Knight ซึ่งอาร์คจริงนะครับผมในการต่อสู้ในครั้งนี้ก็คือแผนการแบบสี่ลุมหนึ่งนั่นเอง โดยเหล่า Black Knight นั้นจะใช้การต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบแบบสี่ลุมหนึ่งแต่ตอนนี้ครับผมชินอาสึกะนั้นไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง เขานั้นได้รับความช่วยเหลือจากพลังลึกลับของทางสเตลล่าอดีตคนรักของเขาที่ตอนนี้ได้กลายเป็นวิญญาณผู้ล่วงลับนะครับผมเข้าสู่การต่อสู้ด้วย และเมื่อ Black Knight ครับผมได้รวมตัวกันเพื่อที่ทำการปิดล้อมชินนั้น ชินนะผมจะได้ทำการใช้อานุภาพ ดู พี Particle ทำการสร้างแยกเงา Destiny ออกมาทำการโจมตีศัตรูพร้อมกัน โดยการเคลื่อนไหวนี้นั้นรวดเร็วเกินคาดก่อนที่ทางชินนะผมจะใช้ดาบอารอนไดของ Destiny นั้นจัดการสะบั้นศัตรูให้เหลือแต่เศษซากและในภารกิจสุดท้ายนั้นทาง Destiny Spec ทู นั้นจะได้ดำเนินการในการทำลายอาวุธมหาปลัยอย่าง Requiem โดยการใช้อุปกรณ์ Phantom of Zeus นั่นเองและทำลายแผนการอันชั่วร้ายของฝ่ายศัตรูได้อย่างราบคาบและนี่ก็คือพลังของ Mobile Suit Destiny Gundam ที่ได้สมญานามชะตากรรมแห่งสันติภาพอย่างแท้จริง
Donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ